จับตามเมกะโปรเจกต์มูลค่ากว่า 120,000 ล้านให้ดีนะครับ เพราะนี่คือโปรเจกต์ป่ากลางเมืองฮะ ตั้งอยู่บนพื้นที่เกือบ 400 ไร่นะครับ และนี่ไม่ใช่โปรเจกต์อสังหาระดับประเทศนะ มันคือระดับโลก เป็นยังไงเดี๋ยวคลิปนี้เล่าให้ฟังครับ สวัสดีเพื่อนทุกคนนะครับผมคิมครับผมนักลงทุนในอสังหาริมทรัพย์นะครับแล้วก็เจ้าของหนังสือที่ชื่อว่าความลับอสังหาที่คนรวยไม่เคยบอกคุณนะ คุณอยู่กับช่อง Property Expert Live ที่มาพูดคุยกันถึงเรื่องอสังหาริมทรัพย์ ถ้าคุณรักอสังหาเนี่ยเราคือเพื่อนกันนะครับในคลิปชวนคุยเรื่องของโปรเจกต์เมกะโปรเจกต์โครงการหนึ่งนะครับที่มีมูลค่ากว่า 120,000 ล้านนะครับซึ่งไอเดียของพวกเขาเนี่ยค่อนข้างน่าสนใจอย่างมากนั่นคือการสร้างพื้นที่สีเขียว พื้นที่ป่าใจกลางเมืองอีกด้วยครับซึ่งโครงการนี้มีชื่อว่า The Forestias นะครับผู้พัฒนาเนี่ยก็คือทาง MQDC นั่นเอง ซึ่งก็เป็นนักพัฒนาอสังหาเจ้าใหญ่ชื่อดังในเมืองไทยเลยนะครับและหนึ่งในโครงการที่แบบตราตรึงใจของใครหลายคนเนี่ยนะฮะก็คือตรง Magnolia Waterfront Residences นะครับไอคอนสยามฮะซึ่งก็อยู่ติดไอคอนสยามเลยนะครับแล้วก็ทำลายสถิติตึกที่สูงสุดในประเทศไทยอีกด้วยครับแต่ต้องบอกโปรเจกต์ของ Forestias ตรงนี้นะครับค่อนข้างใหญ่กว่าโปรเจกต์อื่นๆในเครือของ MQDC นะเพราะมูลค่ากว่า 120,000 ล้านนะครับคำถามคือมันใหญ่ขนาดไหนถูกไหมฮะก็ไอคอนสยามเนี่ยนะครับใช้งบประมาณในการสร้างราวๆ 50,000 ล้านครับแต่ที่นี่เนี่ย 120,000 ล้านก็คือใหญ่กว่าไอคอนราวๆ 2 เท่ากว่าครับซึ่งตัวโปรเจกต์อันนี้นี่นะครับตั้งอยู่บนถนนบางนาตราดนะซึ่งก็ใกล้ๆกับทางเมกะบางนาอีเกียตรงนั้นนะครับก็เรียกว่าเป็นถนนเส้นหลักนะครับที่มีเมกะโปรเจกต์เกิดขึ้นอย่างมากมายนะและโครงการนี้เนี่ยตั้งอยู่บนพื้นที่เกือบ 400 ไร่เลยนะครับซึ่งไม่กี่วันก่อนเนี่ยนะครับผมได้มีโอกาสไปงานของ MQDC ครับที่มีชื่อว่า The Forestias Story and Beyond นะฮะที่ผู้บริหารเนี่ยก็ต่างมาเล่าเรื่องนะครับว่าโครงการนี้ไปถึงไหนแล้วรวมถึงแนวคิดโครงการเชิงลึกกันนะครับ
ภายในงานนี่นะครับจัดอย่างอลังการเลยทีเดียวนะฮะของกินอร่อยนะครับสื่อมวลชนแขกมาร่วมงานเนี่ยหลายร้อยคนเลยทีเดียวรวมถึงนะฮะมีอินฟลูเอนเซอร์ดังๆที่ผมรู้จักเนี่ยเพียบอีกด้วยครับ
ผมต้องบอกเลยว่าโครงการนี้มีความล้ำอะไรหลาย ๆ อย่างที่แบบหลายคนฟังจากสื่อเนี่ยอาจจะไม่ได้เห็น detail ทั้งหมดวันนี้เนี่ยผมจะเอา insight เนี่ยมาเล่าให้ฟังกันนะครับอันดับแรกเนี่ยขอพูดถึงแนวคิดโครงการกันก่อนนะครับก็คือเป็นโครงการป่าใจกลางเมือง ซึ่งหลายคนเนี่ยก็น่าจะพอ get ภาพจากสื่อกันทุกที่แล้วล่ะส่วนตัวผมนะครับมองว่าการสร้างธีมเนี่ยของโครงการขนาดใหญ่นี่นะครับเป็นสิ่งที่นักพัฒนาหลังๆเนี่ยค่อนข้างทำกันนะครับเพราะอสังหาเป็นสิ่งที่ใช้แล้วหมดไปถูกไหมครับดังนั้นเนี่ยอสังหาอยู่ใจกลางเมืองเนี่ยมันก็จะมีแปลงขนาดเล็กนะครับรวมถึงนะมันก็ไม่ค่อยเหลือพื้นที่ให้พัฒนาอะไรมากแล้ว แต่ก็ต้องยอมรับว่าใจกลางเมืองจริงๆเนี่ยครับมันก็มีไอคอนนะครับระดับแม่เหล็กต่างๆนาอยู่ในนั้นมากมาย อาจจะเป็นห้างชื่อดังนะครับห้างที่เป็นแลนด์มาร์คของประเทศ จุดไลฟ์สไตล์จุด community ที่สำคัญของประเทศอยู่แล้วเนี่ยนะครับนั่นก็หมายว่าหากต้องการสร้างโปรเจกต์ขึ้นมาเนี่ยนะครับที่ออกมานิดนึงเนี่ยนะจำเป็นต้องสร้าง ecosystem หรือ environment นะครับหรือแหล่งไลฟ์สไตล์เนี่ยที่เสิร์ฟในพื้นที่นี้ด้วย เพื่อที่น่าสิ่งอำนวยความสะดวกเนี่ยค่อนข้างครบครันเหมือนอยู่กลางเมืองนะครับดังนั้นโปรเจกต์ Forestias เนี่ยก็ทำเป็นโครงการ Mixed Use ครับที่มีทั้งตัวห้างนะครับตัว retail นะโรงแรมนะครับแล้วก็สถาน สุขภาพนะครับรวมถึงโรงพยาบาลเนี่ยอยู่ใกล้ๆอีกด้วย และคอนเซ็ปต์ของที่นี่เนี่ยก็คือตัวป่านั่นเองฮะต้องขอย้ำอีกทีนึงครับเพราะว่าป่าเนี่ยไม่ใช่แค่พื้นที่สีเขียวนะครับปกติเราไปดูตามโครงการอสังหาเนี่ยก็จะมีพื้นที่สีเขียวที่เป็นพื้นที่สวนถูกไหมครับแต่นั่นเนี่ยคือพื้นที่สวนถูกไหมที่เอาต้นไม้อะไรมาลงมาวางเนี่ยนะครับแต่นี่คือป่าจริงๆเลยคือมีต้นไม้ที่แบบนานาพันธุ์นะครับรวมถึงมีสัตว์ที่อยู่ที่นี่ได้จริงๆ ก็เรียกว่าโครงการนี้สร้างเป็นระบบนิเวศใหม่ขึ้นมาเลยนั่นเองครับคือโครงการนี้นะครับมีพื้นที่เกือบ 400 ไร่นะครับและเป็นพื้นที่สีเขียวเนี่ยกว่าครึ่งอีกด้วยนะและถ้านับจะเป็นพื้นที่ที่เป็นป่าลึกจริงๆเนี่ยครับเขตป่าลึกเลยนะมีพื้นที่ราว 3.7 ไร่ครับซึ่งคอนเซปต์สีเขียวเนี่ยนะครับธรรมชาติเนี่ยนะก็เป็นเทรนด์นะครับที่โลกเราเนี่ยกำลังจะไปนะสู่ความยั่งยืนสู่ความเป็นสีเขียวถูกไหมฮะและแนวคิดของโครงการเนี่ยเขามองว่านะครับการมีอยู่ในพื้นที่ธรรมชาติเนี่ยนะทำให้คนเนี่ยมีความสุขมากกว่านั่นเองครับก็เลยใช้ตรงนี้เนี่ยเป็นจุดขายในการทำที่อยู่อาศัยซะเลยฮะก็จบในฝั่งของตัวแนวคิดไปแล้วนะครับ ส่วนที่ 2 ที่ผมจะพูดถึงเนี่ยคือเรื่องของ detail เรื่องของรายละเอียดของโครงการนี้ครับ ซึ่งหลายคนก็รู้ว่านะครับการทำธุรกิจอสังหาริมทรัพย์เนี่ยการซื้อที่ดินมานะครับจัดสรรแล้วก็ขายไปเนี่ยหลายคนก็จะไม่ได้คำนึงถึงความยั่งยืนสักเท่าไหร่ แต่ต้องบอกเลยว่าความยั่งยืนหรือว่าความเป็นพื้นที่สีเขียวของโครงการนี้เนี่ยไม่ได้พูดเอาเท่ๆนะครับ เพราะว่า detail จริงๆเนี่ยต่างลงลึกในตรงนี้แล้วก็ทำจริง ๆ ด้วยนะครับเอาอันดับแรกก่อนนะครับเรื่องของถนนเนี่ยที่นี่เนี่ยใส่ใจมากๆนะครับปกติถนนเนี่ยก็จะมีทั้งฝั่งของคนเดินเท้าถูกไหมฮะแล้วก็ในฝั่งของรถยนต์วิ่งใช่ไหมครับอย่างแรกนะครับถนนของโครงการนี้เนี่ยครับจะมีอุณหภูมิเนี่ยน้อยกว่าถนนข้างนอกเนี่ยครับโดยทั่วไปเนี่ยกว่า 10 องศาเลยทีเดียว และซึ่งโดยทั่วไปนะครับถนนเนี่ยเป็นสิ่งที่อมความร้อนเอาไว้เยอะที่สุดของตัวอสังหาแล้วล่ะนะครับถ้าวันนี้ถนนของที่นี่เนี่ยเย็นก็ทำให้อากาศโดยรวมเนี่ยนะครับมันเย็นกว่าข้างนอกด้วยนะรวมถึงมีต้นไม้นี่นะครับอุณหภูมิในโครงการนี้จะเย็นกว่านอกประมาณ3องศาครับมากไปกว่านั้นนะครับเลนของคนเดินยังแบ่งเป็น2ประเภทอีกด้วย อันหนึ่งคือเลนช้ากับเลนไวนะครับคือจากการวิจัยเขาบอกไว้ว่าคนที่แบบเดินช้าๆเนี่ยรู้สึกไม่ปลอดภัย ถ้าวันนี้มีจักรยานขับผ่านหรือคนวิ่งเร็วๆเนี่ยนะครับวิ่งอยู่ในเลนเดียวกันนะฮะทางโครงการก็เลยแบ่งเป็น2เลนซะเลยครับถ้าคุณจะเดินช้าเป็นคนสูงอายุนะครับหรือว่าเป็นเด็กๆเนี่ยจะเดินเล่นชิวๆเนี่ยอยู่เลนช้าครับแต่ถ้าคุณอยากจะปั่นจักรยานเนี่ยจะวิ่งเร็วๆเนี่ยนะครับก็อยู่เลนไวๆเลยจะได้แบบไม่ต้องระวังว่าจะชนใครหรือว่าทำเวลาเนี่ยทำความเร็วได้อย่างดีด้วยซ้ำครับจากที่ผมเนี่ยได้ไปเดินในโครงการจริงๆนะครับเลนการเดินของที่นี่เนี่ยนะครับโอ้โหรายล้อมด้วยต้นไม้ธรรมชาติจริงๆฮะเหมือนกับเราวิ่งอยู่ในป่าเลยนะครับ feeling เนี่ยดีมากครับและอีก detail หนึ่งที่ผมค่อนข้างชอบมากๆนะครับนั่นคือการวางระบบท่อนั่นเองนะครับคือเนี่ยเขาเอาออกมาข้างนอกเลยเพื่อจะ maintenance ได้ง่ายๆนะครับในเวลาที่นานผ่านไปครับซึ่งเมื่อเวลานานผ่านไปนี่นะครับการ maintenance ระบบท่อเนี่ยเป็นเรื่องที่หินมหาหินมากๆแต่การเอาออกมาข้างนอกเนี่ย maintenance ง่ายกว่าดูแลได้ง่ายกว่า ก็เรียกว่าแค่นี้เนี่ยก็บ่งบอกถึงการคิด แบบแนวยั่งยืนจริงๆนะครับ จากรายละเอียดเล็กๆน้อยๆที่เราเห็นแบบนี้เนี่ยเราก็เลยนึกภาพออกนะครับว่าการพัฒนาโครงการนี้เนี่ยไม่ได้เน้น profit เป็นที่ตั้งนะครับ เน้นเรื่องของความสุขของคนเนี่ยมาก่อนจริงๆนะครับ ซึ่งในฝั่งของ ต้นทุนเนี่ยนะครับตามมาทีหลังครับ ส่วนของข้อที่3นะผมให้เรื่องของการเชื่อมโยงนะครับรวมถึง ecosystem ของโครงการนี้ครับ อย่างที่กล่าวไปข้างต้นนะครับ โครงการนี้ตั้งใจจะเป็นเมืองเมืองหนึ่งนะครับบนพื้นที่เกือบ 400 ไร่นะฮะ แต่ข้างในเนี่ยจะมีความกระจายความหลากหลายของผู้อยู่อาศัยอีกด้วยนะครับ มีทั้งในฝั่งของตึกที่แบบว่า pet friendly นะหรือว่าเลี้ยงสัตว์ได้นะครับ มีในฝั่งของตึกที่แบบเป็นคนรุ่นใหม่นะครับ เช่นทาง The Wisdom ตรงนี้ฮะ ก็เป็นตึก High Rise นะครับ หรือบางคนเนี่ยชอบเป็นตึกเตี้ยๆนะครับ เป็นวิลล่าอยากจะแบบว่าสัมผัสธรรมชาติได้อย่างแนบแน่นจริงๆ เปิดหน้าต่างมาเจอเนี่ยก็มีนะครับ Mulberry Grove มีทั้งเป็นวิลล่า มีทั้งเป็นตัวคอนโดมิเนียมที่เป็น low rise เลยนะครับ ยังไม่พอนะครับ บุคคลที่แบบอายุ 50 plus เนี่ยต้องการอสังหาที่เหมาะกับตัวเองเนี่ยต้องบอกเลยว่าที่หายากมากๆนะ เพราะเป็น target ที่แบบพิเศษมากๆนึกภาพออกไหมครับ แต่ที่เนี่ยเขาก็มีครับโครงการ The Aspen Tree นะครับ บอกเลยว่าคนที่จะอยู่ได้เนี่ยต้องอายุ 50 plus เท่านั้นนะครับ แล้วก็มีโครงการสวิตดูแลสุขภาพอะไรครบวงจร กิจกรรมสำหรับคนที่ 50 plus เนี่ยนะครับอยู่ได้อย่างสบายเลยฮะ นั่นหมายความว่าโครงการนี้ทำให้ 1 ครอบครัวเนี่ยสามารถที่จะมีกระจายกันอยู่หลายโปรเจกต์ก็ได้ อย่างเช่น คุณปู่คุณย่าอยู่ Aspen Tree ถูกไหมฮะ คุณพ่อเนี่ยอาจจะอยู่ตรง Mulberry Grove นะครับ เด็กๆ คนรุ่นใหม่เนี่ยก็ไปอยู่ตรง Wisdom อะไรแบบนี้ แต่อย่างแต่นะครับทุกโครงการจะมีการเชื่อมโยงนะครับ โดยใช้เขาเรียกว่าตัว Canopy Walk เนี่ยนะฮะ ซึ่งเป็นทางเดินนะครับที่เชื่อมโยงระหว่างตัวโครงการนะครับ แล้วก็เดินตรงนี้เนี่ยนะครับจะมีป่าลายล้อมอีกด้วย อีกหนึ่ง insight เนี่ยค่อนข้างน่าสนใจเรื่องของตัว Aspen Tree นะครับเขาบอกว่าถ้าวันนี้ผู้สูงอายุเนี่ยนะครับได้อยู่ท่ามกลางคนหลากหลายวัย ได้ท่ามกลางเด็กบ้างวัยรุ่นบ้างอะไรแบบนี้นะครับทำให้ชีวิตเนี่ยนะครับคุณภาพชีวิตเนี่ยดีกว่าผู้สูงอายุที่แบบอยู่กับคนรุ่นเดียวกันนะครับนั้นโครงการนี้เนี่ยไม่ใช่แค่แบบออกแบบมาเฉยๆนะครับแต่ยังคิดถึง detail เล็กๆน้อยๆของคนแต่ละอายุอีกด้วยครับนอกจาก Ecosystem นะครับในมุมของลูกบ้านแล้วนะฮะยังมี Ecosystem เนี่ยในมุมของโปรเจกต์อื่นๆนะครับเช่นโปรเจกต์ Retail นะครับซึ่งโครงการนี้มีโปรเจกต์ Retail ชื่อว่าตัว Habitat ด้วยนะครับก็เป็นทั้ง Retail นะค้าขายของนะครับรวมถึงเนี่ยเป็นพื้นที่ของเมืองด้วยนะฮะแล้วก็มีโปรเจกต์ที่เป็น Office Building ด้วยครับซึ่งตัวนี้อยู่ตรงหน้าโครงการนะครับหมายความว่าคนข้างนอกนะฮะก็สามารถมาใช้พื้นที่ส่วนนี้ในการช้อปปิ้ง entertain ของตัวเองได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับก็เป็นทั้ง Community Center นะครับเป็นทั้ง Family Center นะแล้วก็มี Workplace ด้วยนะครับนั่นคือทำงานที่นี่ก็ได้ครอบครัวก็ดี ซึ่งโดยทั่วไปแล้วเนี่ยอสังหาริมทรัพย์นะครับจะต้อง co อยู่ 3 อย่างนั่นคือที่อยู่อาศัยนะครับ2คือแหล่งงาน 3 คือแหล่ง entertainment นะครับถ้ามีโปรเจกต์ตรงนี้เข้ามาเนี่ยอย่างหนึ่งคือให้คนจะทำ Office Building ที่อยู่ในท่ามกลางธรรมชาติโอเค อันนี้ก็ถือว่าดึงดูดนะครับและแถมอยู่ตรงเส้นบางนาตราดอยู่แล้วก็เป็น CBD ใหม่อยู่แล้วเนี่ยยังไงตรงนี้เนี่ยมีคนมาอยู่แน่นอน พอแหล่งงานได้แหล่ง entertainment นะครับห้างเฮิ่งเนี่ยก็มีครบถ้วนด้วยมันจึงทำให้นะครับโครงการนี้ค่อนข้างสมบูรณ์นั่นเองครับอีกทั้งนะครับแหล่งงานของที่นี่เนี่ยยังมีเกี่ยวเนื่องกับเป็นศูนย์สุขภาพด้วยนะครับเพราะว่าตอนนี้เขาเน้นเรื่องของสุขภาพถูกไหมฮะแล้วก็จะมีโรงพยาบาลมาเปิดตรงข้างๆตรงนี้นะครับดังนั้นนะครับแหล่งงานตรงนี้เนี่ยก็เป็นทั้ง retail เป็น office building รวมถึงเป็นศูนย์สุขภาพบุคลากรทางด้านการแพทย์มาอยู่ในทั้งนี้ที่นี่ด้วยแปลว่าโรงพยาบาลเขาก็จะมีตรงนี้ถูกไหมครับแล้วเขาก็จะมีตัว ดูแลลูกบ้านนะครับในฝั่งของ Apple Tree แนวสุขภาพแนวสวิตพวกนี้เนี่ยก็อยู่ข้างในดังนั้นอุปกรณ์นะครับแหล่งงานเนี่ยตรงนี้แน่นแน่นอนถ้าที่ผมดูนะโครงการ Wisdom ตรงนี้นะครับต่อให้คุณอยู่เองก็ดีถูกไหมฮะสองนะครับถ้าคุณจะมาซื้อลงทุนเองก็ไม่เลวนะเพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าถ้าเทียบกับโครงการอื่นๆเนี่ยราคาเนี่ยค่อนข้างโดดพอสมควรแบบอย่างเช่นตัววิลล่าก็หลักร้อยล้านนะครับ ก็สำหรับคนที่ชอบแบบ high rise นะครับแบบห้องเล็กๆหน่อยเนี่ยต่อตารางเมตรก็ยังเป็นหลักแสนอยู่ นั่นหมายความว่านะครับถ้าจะซื้อลงทุนปล่อยเช่าเนี่ยก็ถือว่าน่าสนใจมากๆ เพราะว่า 1 คือแหล่งงานเนี่ยค่อนข้างครบถ้วนนะครับ2คือเป็นถือว่าเป็นราคาที่จับต้องได้ปล่อยเช่าก็ยังพอได้ยิวอยู่นั่นเองครับก็คือเมื่อเทียบกับถ้าเป็นโครงการราคาหลักร้อยล้านเนี่ยอาจจะเหมาะกับอยู่เองมากกว่านะอันนี้คือมุมมองของผมเรื่องของ ecosystem นะครับจะเห็นภาพว่ามันค่อนข้างสมดุลนะครับทั้งในฝั่งของธรรมชาติเองทั้งในฝั่งของแหล่งงานแหล่ง entertainment เองรวมถึงแหมจะมีพื้นที่ลงทุนปล่อยเช่าเนี่ยมันก็มีdemand เช่นเดียวกัน และข้อ 4 ที่ผมค่อนข้างอันนี้ค่อนข้างเซอร์ไพรส์หนึ่งนะนั่นคือเรื่องของตัว digital asset นะครับ คือพอเราฟังโปรเจกต์เกี่ยวกับธรรมชาติเนี่ยครับเกี่ยวกับการสร้างป่าเนี่ยย้อนกลับไปในสู่ธรรมชาติเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันเหมือนการย้อนกลับสู่รากถูกไหมฮะ แต่ว่าครับโครงการอสังหาที่นี่นะฮะซื้อ real estate จริงๆเนี่ยแถมตัว virtual estate ให้ด้วยนะครับหรือว่าแถมอสังหาโลกเสมือนให้ด้วยนะฮะซึ่งหนึ่งโปรเจกต์โลกเสมือนของเขาหรือ Metaverse เนี่ยนะครับมีชื่อว่า Idelia ของทาง MQDC ครับก็จะผนวกทำให้ลูกบ้านเนี่ยนะเข้าสู่โลกเสมือนได้มากขึ้นด้วย
อีกทั้งนะฮะยังรวมไปถึงการช้อปปิ้งนะครับผ่านแพลตฟอร์มโลกเสมือนแล้วก็ส่งไปยังที่บ้านได้อีกด้วยครับ
หลายคนก็มีภาพจำว่าแบบอสังหาโลกเสมือนเนี่ยมันทำให้เราได้เชื่อมโยงกับคนได้มากขึ้นไปทั่วโลกถูกไหมครับ แต่มากกว่านั้นเนี่ยนะครับมันยังมีการเชื่อมโยงในเชิงของการแพทย์ด้วยนะครับสุขภาพนะฮะอีกทั้งเนี่ยเป็นเรื่องของเกมแล้วก็การ learning การเรียนรู้นั่นเองครับอย่างที่ว่าตัว Forestias เนี่ยเขาก็เน้นเรื่องของสุขภาพการดูแลยามบั้นปลายอยู่แล้วนะครับทั้งโปรเจกต์ Apple Tree ก็ตามโปรเจกต์เรื่องของสุขภาพโรงพยาบาลเองก็ตาม แต่นอกจากฝั่งของตัว physical ที่แบบลูกบ้านเนี่ยจะเชื่อมโยงกับพวกservice เกี่ยวกับการแพทย์แล้วนะครับในฝั่งของตัว virtual เนี่ยนะเฮ้ยมันก็เชื่อมโยงได้เช่นเดียวกันนะครับและมากกว่านั้นนะครับมันก็ยังเชื่อมโยงไประดับ entertainment ที่มีความซับซ้อนมากขึ้น มีเป็น story มีเป็นแอนิเมชันอะไรอีกด้วยนะครับแต่โดยเบื้องต้นเนี่ยนะการเข้าถึงพวกการศึกษานี่นะครับแล้วก็สุขภาพเนี่ยผมว่าก็ล้ำมากๆแล้วนะสำหรับอสังหาโดยทั่วไปนะครับนั่นเนี่ยโดยสรุปนะครับของโครงการนี้นะผมแบบว่าค่อนข้างเซอร์ไพรส์อย่างมากอย่างแรกเลยคือกล้าสร้างตัวแบบโปรเจกต์ป่ากลางเมืองนะครับที่เกือบ 400 ไร่เนี่ยตรงบานาตราเนี่ยนะฮะทางโครงการเนี่ยบอกว่านี่คือ the one and only จริงๆนะครับคือมีที่เดียวบนโลกใบนี้ ซึ่งบอกเลยว่าพวกวิลล่าเนี่ยนะครับขายหมดเร็วกว่าที่อื่นเลยนะก็คือราคาแพงๆเนี่ยขายหมดก่อนนะครับจริงอยู่นะครับพอเวลาที่ใครหลายคนเนี่ยนะครับมองโครงการนี้เนี่ยพอมองตัวเลขรู้สึกว่าเฮ้ยราคามันค่อนข้างที่จะโดดกว่าที่อื่นนะเมื่อเขาเปรียบเทียบกับทำเลนะครับเมื่อเขาเปรียบเทียบกับเรื่องของอสังหาหรือพื้นที่ที่ได้เนี่ยนะฮะแต่ผมต้องบอกอยากให้คนเนี่ยที่สนใจเนี่ยครับลองเข้าไปดูในโครงการก่อนคุณจะเห็นถึง environment นะครับอย่างที่บอกว่าพื้นที่โครงการนี้เนี่ยกว่าครึ่งหนึ่งเนี่ยเป็นพื้นที่สีเขียวนะครับมันไม่ได้แปลว่าคุณเนี่ยซื้ออสังหาที่เป็นอิฐหินปูนทรายหรือว่าที่ดินนะแต่คุณซื้อ environment ทั้งหมดนะครับที่ทางโครงการเนี่ยสร้างมาให้ด้วย และนี่คือไอเดียของอสังหารุ่นใหม่นะครับที่เขาเนี่ยไม่ได้ขายแค่พื้นที่การอยู่อาศัยแต่เขาขายไลฟ์สไตล์ขายการใช้ชีวิต ซึ่งผมกล้าบอกว่าโปรเจกต์นี้เป็นโปรเจกต์หนึ่งในที่ รายละเอียด detail ของการใช้ชีวิตเนี่ยค่อนข้างเป๊ะจริงๆครับสัปดาห์นี้ก็มาเล่าให้ฟังเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าผมเนี่ยได้มีโอกาสไปเยี่ยมชมโครงการไหนนะครับ insight จากทางผู้บริหารเนี่ยก็จะมาเล่าให้ฟังแบบเจาะลึกแบบนี้อีกนะฮะสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่แบบว่าอยากจะหาโครงการบ้านอยู่อย่างเงี้ยครับเชื่อมั่นเลยว่าเฮ้ยพอฟังผมเนี่ยจะรับ detail ที่มากพอที่ตัดสินใจในการที่จะเลือกบ้านได้ด้วยตัวเองนะครับรวมถึงนะจะเห็นแนวโน้มมุมมองเทรนด์ของอสังหาในอนาคตได้ด้วยนะครับจากมุมมองของผู้บริหารโครงการเจ๋งๆพวกนี้ครับนี่ขอบคุณทุกคนที่ฟังจนจบถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่อง Property Expert Live ด้วยนะครับและขอเวลา1วินาทีนะกดติดตามช่องนี้ถึง1ล้าน sub เลยครับเจอคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ
อสังหาริมทรัพย์เป็นการลงทุนไม่กี่อย่างที่รายย่อยมีแต้มต่อรายใหญ่ ทั้งเรื่องของสิทธิพิเศษด้านภาษี กู้ได้นานและก็ดอกเบี้ยต่ำ เศรษฐีมากมายสร้างตัวมาจากอสังหาริมทรัพย์ เนื่องจากการใช้เครดิต เครดิตที่ดีเปรียบเสมือนใบเบิกทางในวงการ และถ้าคุณมีมันอยู่แล้ว สิ่งนี้เปรียบเสมือนทองคำเลย หากมีแผนการที่ถูกต้องแล้ว ไม่ว่าใครก็สามารถลงทุนสำเร็จในอสังหาริมทรัพย์ได้ สามารถเริ่มเรียนรู้ได้จากบทเรียนที่ผมให้ฟรีนะครับในช่องนี้ หรือว่าถ้าใครสนใจสัมมนาสดเนี่ยได้เจอกันตัวเป็นๆ และก็ความรู้เชิงลึกประหยัดเวลาได้มากมาย สามารถที่จะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมเรื่องของคอร์สนะครับได้ที่ LINE @kimpropertylife ข้างล่างนี้ได้เลยครับ